สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์มือสองขอนแก่นของเรานะครับ วันนี้ทางรถยนต์มือสองขอนแก่นของเรานะครับ ก็มีรถยุโรปเข้ามาใหม่นะครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Bmw 320d สองจุดศูนย์ Sport นะครับผม ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม เป็นเกียร์แปด สปีดนะ อ่า รถคันนี้นะครับผมด้านหน้าด้านหลังเดิมๆนะครับผมสีเดิมจากโรงงานน็อตไม่มีขยับนะครับผมอ่าวันนี้ก็จะมานำเสนอให้คุณลูกค้าดูกันนะครับ โอเคเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ารถกันเลยนะครับผม อ่ามาดูที่ไฟหน้ารถนะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นไฟของซีนอนนะอ่าในส่วนของไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟหลอดนะครับผม อ่า ในส่วนถัดไปเรามาดูที่กระจังหน้าครับอ่ากระจังหน้านะ ก็จะเป็นลวดลายที่สวยงามทรงสปอร์ตนะครับผมอ้อมด้วยโครเมียมนะครับผมอ่าแล้วก็มี ตรงโลโก้ บี เอ็ม นะครับผม อ่าป้ายทะเบียนคันนี้สวยนะครับผม อ่าตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ อ่า ไฟตัดหมอกนะ ด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ด้านหน้าครับมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับผม อ่ามีเซ็นเซอร์ด้วย อ่าในส่วนของดูตัวล้อกันครับผมด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับผม อ่าด้านหลังก็จะเป็น ดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของตัวยางสภาพยางครับ อ่าสภาพยางถือว่ายังใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีนะครับผมถือว่าโอเคนะ อ่าตัวนี้ก็เป็นของ บี เอ็ม เดิมๆเลยนะครับผม อ่าล้อแม็กนะอันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่าตัวนี้ขอบ ตัวนี้ขอบ สิบเจ็ด นะครับโอเคเรามาดูส่วนต่อไปนะครับผมอ่า ในส่วนนี้ก็ดูกระจกมองข้างนะครับผมอ่า สองชั้นนะครับผมกระจกนี้เพื่อเพิ่มเพิ่มศักยภาพในการมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่าในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็ได้อยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูมุมของตรงนี้นะครับผม อ่า สวยครับผมดูคันนี้สวยมากครับ อ่า ดูกุญแจครับกุญแจของคันนี้นะครับก็จะเป็น รูปลักษณะประมาณนี้นะครับผม อ่ากุญแจนะ ที่เปิดแล้วก็ตัวล็อกแล้วก็เปิดท้ายนะครับผม อ่า ตอนนี้จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับผมจะเป็นเขาเรียกว่าอ่า smart keyless นะครับผมอ่า ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับขออภัยนะเรียกง่ายๆคือ keyless นะครับผมอ่าถ้าเราต้องเอากุญแจนะครับผมอยู่ข้างๆนะก็จะมีที่ตัวล็อก ลายนิ้วมือด้วยนะครับผมอาจจะเป็นตรงนี้นะเป็นขีดๆนะครับผมเป็นตัว keyless ตัวล็อกนะกดปุ๊บ อ่า อันนี้คือล็อกนะครับผม ถ้าปลดล็อกนะก็แค่จับตรงนี้นะครับผมมันจะปลดล็อกให้เองนะครับผมอ่า ก็จับประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคเรามาดูด้านในตัวรถกันเลยนะครับ เปิดมาดูแผงประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับผมอ่า สวยครับผม ไม่มีรอยขาดนะครับผมมีลายตัด stitching นี่ครับผมมีลายตัดสีแดงนะ อ่า ดูคัสซีครับผมดูอ่ารอยซิลิโคนครับผมเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้ปี สองพันสิบสอง อ่า สวยนะครับผม หุ้มหนังเลยนะครับผมอันนี้หุ้มหนังเลยนะ อ่า หุ้มหนังเลยนะ กระจกไฟฟ้านะครับผม อ่า มาดูน็อตครับ อ่าอาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะครับผมน็อตเดิมๆนะครับผม อ่า ไม่มีขยับนะ มาดูส่วนต่อไป อ่า ผมให้ดูสติกเกอร์ตรงนี้นะครับผม อ่า ยังติดอยู่นะครับผม อ่า ดูน็อตไม่มีขยับนะ สวยครับผม ตอนนี้ อ่า ในส่วนนี้ปรับได้ถึง สี่ ระดับนะครับผมเบาะนี้ อ่า ตัวนี้ก็มี แอร์แบ็ก ด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้นะครับผมมี แอร์แบ็ก ให้นะสองที่ แล้วก็ที่ที่สามคือส่วนตรงนี้นะ อ่า มันมีหลายที่อยู่นะครับ แต่ผมบางอันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม อ่า ดูด้านหน้านะ อ่า ดูคอนโซลหน้าสวยนะครับ อ่า อ่า แล้วก็มีลายตัดนะครับผม อ่า สวยนะสีแดงอ่ะ โอเค เรามาดูในเก๊ะ เก๊ะก็จะมีคู่มือนะครับผม อ่า ข้อมูลต่างๆนะ ผมอาจจะอธิบายข้อมูลไม่ครบนะครับ ผมก็มีคู่มือให้นะครับ ผมมีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ อ่า วิเก็บคอนโซลนะ ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ อ่า ก็ใส่ของได้นะ โอเค จะประมาณนี้นะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับผม อ่า เบาะหนังนะ มีลายตัด stitching สีแดง สวยงามเลยทีเดียวครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ดูดิ ถือว่าสภาพยังใหม่โอเคได้นะครับผม อ่า ผมจะพามาดูส่วนด้านหลังนะครับผม ส่วนของด้านหลัง อ่า สวยเช่นเดียวกันนะครับผม อ่า สวยครับผม ไม่มีรอยขาดรอยยับครับ โอเค สวยงามครับ อ่า มาดูเบาะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แท้ๆจากโรงงานนะครับผม อ่า เบาะไม่มีเปลี่ยนนะ เบาะสวยครับ ลูกค้า เบาะสวย อ่า อันนี้ก็มีที่เสียบสายชาร์จให้ด้วยนะครับผม อ่า เป็นที่ชั้นวางเก็บ เก็บของนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ อ่า สวยงามเลยทีเดียว อ่า อันนี้ก็มีไฟนะ ดูเพดานด้านบนนะครับ ขาวสะอาดนะ ปี สองพันสิบสอง นะคันนี้ อ่า โอเค ในส่วนของตัว ผมอธิบายนิดนึงนะครับผม ในส่วนของตัว อ่า เบาะพิงตรงระหว่างศีรษะนะครับ สามารถกดปุ่มตรงนี้นะ สามารถพับปรับได้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะ โอเค เราไปดูในส่วนถัดไปกันเลยนะครับผม อ่า ในส่วนของด้านหลังไฟท้ายนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ดูกันชนด้านล่างครับ สวยครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับผม อ่า แล้วก็มีที่เปิดประตูนะ จะมีหลายแบบนะครับผม มันจะมีกดตรงนี้นะ ผมจะกดตรงนี้ให้ดูก่อนตรงรีโมท อ่า กดค้างไว้นะครับผมก็จะเปิดให้เลย อ่า ในส่วนถัดไป เปิดก็จะมีเปิดในส่วนของตัวด้านในรถนะครับผม เดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึง อ่า แล้วก็มีที่ใช้ในการเตะนะครับผม ไม่ได้เตะโดนเลยนะ อ่า แค่น่ะสัมผัสแถวตรงนี้นะครับผม อ่า มันก็จะเปิดให้เลย มันจะมีไฟกระพริบก็เปิดให้ อ่า ตอนนี้ก็เป็นที่วางสามเหลี่ยมนะครับ ฉุกเฉินนะของตัว บี เอ็ม รถยุโรปมีให้อยู่แล้วนะครับผม อ่า ถือว่าทำออกมาดีนะครับ อ่า ดูด้านในครับ อ่า ก็เป็นเครื่องมือต่างๆนะ ที่เก็บของถือว่าผมเข้าไปได้ ประมาณสามคนนะครับ เอ้ย ประมาณสองคนนะ เข้าประมาณสองคนอ่ะ ถ้าเบียดกันจริงๆสามคนได้นะ อ่า ดูครับผม ก็เป็นช่องเก็บของธรรมดาเปล่าๆ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะ ถ้าในแบตเตอรี่เดี๋ยวผมขอไม่เปิดดูนะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูก็ได้ แต่มันออกยากนะครับผม อ่า <laughs> ผมไม่เปิดให้ดูดีกว่า มันออกยากนะ อ่า รับประกันนะแบตเตอรี่ครับ ใหม่ๆนะครับ อ่า ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ผมจะมามาดูส่วนถัดไปกันนะครับ ถัดไปมาดูด้านหลังคนขับกันนะครับ อ่า สวยเลยทีเดียวครับผม อ่า อ่า กระจกไฟฟ้าสวยครับผม มาดูถัดไปเลยนะ อ่า น็อตไม่ขยับเดิมๆนะครับ จากโรงงาน อ่า สวยครับผม ดูสวยสวยดูเบาะ เบาะนะ อ่า แค่มีการไม่ให้เป็นรอยหรอกครับ เป็นตามการใช้งานนะครับผม อ่า เริ่มก็ปี สองพันสิบสอง แล้วนะครับ แต่เบาะถึงผมว่าโอเคอยู่นะ อ่า นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ่า ในส่วนนี้จะมีอะไรไม่เอ่ย อ่า ทีนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ วางแก้วน้ำไม่ถึงสองแก้วเลยนะครับ อ่า มาดูฝั่งประตูคนขับกันนะครับผม อ่า รอมานานแล้ว คลิปก็ผมจะไม่ตัดนะครับ คลิปนี้ขอถ่ายแบบสดๆเลย อ่า ตัวนี้ก็เป็นคีย์เลสด้วยนะครับผม อ่า โอเค ดูกัน ดูฝั่งประตูคนขับกันนะครับผม อ่า กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับผม อ่า ก็มีเปิดพับปิดกระจกนะ ดูส่วนด้านนี้กัน อ่าในมีที่สามารถ memory ได้สองที่เลยนะครับผมอ่าปรับซ้ายปรับขวาปรับเอนได้ตามสบายนะครับผม อ่า เอนเอนหน้าเอนหลังนะครับผมถอยหลังถอยหน้านะอ่าเอาขึ้นเอาลงใช้งานได้ปกตินะตรงนี้ก็มีแอร์แบ็กนะอ่าในสติกเกอร์ อ่าอยู่ครบนะครับผมอ่าสูบลมยางประมาณเท่าไหร่อ่าคัสซี อ่าหมายเลขเครื่องนะอ่า แล้วต่างๆเดิมๆนะครับผม มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับผมที่เปิดฝากระโปรงต้องดึงสองครั้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดู หนึ่ง สองอ่าดึงขึ้นสองครั้งนะเดี๋ยวผมขออธิบายด้านในก่อนแล้วก็จะไปอธิบายฝั่งนั้นนะครับ อ่านี่ก็เป็นที่เปิดท้ายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทรถให้ดูกันนะครับ อ่าตอนนี้เป็นเกียร์แปด speed นะ อ่ากดเหยียบเบรกนะครับผมแล้วก็อยู่ในส่วนของตรงนี้นะกดปุ่มสตาร์ท อันนี้ก็เป็นเปิดปิดนะครับผมเป็นออโต้นะเปิดปิดเวลาเข้าเกียร์ N นะครับหรือเกียร์ D นะครับผมอ่าเหยียบเบรกไว้มันก็จะดับให้เองนะครับผมเราสามารถกดปิดตรงนี้ได้นะครับผม ในส่วนถัดไปผมจะมาให้ดูในส่วนของตัวไฟนะอาจจะเป็นไฟหรี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเอ้ยขออภัยไฟหรี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับผม อ่าในส่วนนี้ก็เป็นไฟแบบออโต้ อันนี้นะก็จะเป็นไฟศูนย์นะครับเป็นไฟปิดนะไม่ได้เป็นอะไรเลยอันนี้ก็เป็นไฟ อ่าไฟหรี่นะครับผมอันนี้ก็เป็นไฟต่ำธรรมดานะแล้วก็เป็นปรับที่ปรับแสง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูในส่วนของตัวด้าน ตรงอ่า เลขไมล์กันนะครับผมเลขไมล์อันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะครับอ่าก็เป็นเกณฑ์ความร้อน อ่าวัดรอบเลขอ่าไมล์แล้วก็ตัวถังน้ำมันนะครับผมอาจจะเป็นแบบเรือนไมล์ผสมดิจิทัลนะครับผมอยู่ตรงกลางนะดิจิทัล พูดยากจังเลย โอเคในส่วนของตัว นี่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยสามก้านหุ้มด้วยหนังนะครับผม อ่ามีลายเย็บผ้าสีแดงครับสวยนะครับผม อ่า ในส่วนนี้จะเป็นของ Cruise Control นะครับผมเป็นการควบคุมความเร็วนะครับ ให้ระดับคงที่ตามที่เราต้องการนะตามเซตต่างๆนะในส่วนนี้จะเป็น multifunction ควบคุมวิทยุนะครับอ่าในส่วนนี้ก็มีหน้าจอขนาดใหญ่ให้นะครับผมอ่าเป็นแผนที่นะเราสามารถเลือกได้หลายเมนูเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีในส่วนนี้ด้านคู่ก็จะเป็นช่องแอร์นะครับผมในส่วนนี้ก็จะมีที่ไฟฉุกเฉินแล้วก็ตัว central lock นะครับนี่ก็เป็นปรับอุณหภูมิของแอร์ อ่า ในส่วนนี้ก็เป็นปรับเครื่องเสียงต่างๆนะครับด้านล่างก็จะเป็นที่ปรับแอร์ปรับอุณหภูมิของฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับอ่า นี่ก็เป็นที่ปรับพัดลมปรับไปถึงประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปรับได้ถึงเจ็ดระดับนะครับ อ่า นี่ ในส่วนต่อไปช่องเก็บของ อ่า ก็จะเป็นช่องเก็บของที่สูบบุหรี่มั้งครับกระจุกกระจิกนะ อ่า นี่ก็เป็นที่สูบบุหรี่นะครับผม ในส่วนต่อไปก็เป็นชั้นเก็บวางของนะครับ วางของกระจุกกระจิกกุญแจรถวางโทรศัพท์ได้นะ อ่า ด้านในก็จะมีอีกนะครับ เป็นที่วางแก้วน้ำนะ หลายคนอาจจะรู้หรืออาจไม่รู้นะครับ โอเค ก็ขอบอกไว้ก่อนนะ โอเค ดูถัดไปของตัวเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผม อ่า ในส่วนนี้ก็เป็นเกียร์เหมือนเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับผม อ่า ผมจะเข้าให้ดูนะ ถ้าผลักกดตรงปุ่มนี้ครับผมเข้ามา ด้านหลังก็เป็น D N R ถ้าเกิดจะจอดเรา อ่า ในส่วนของตัว R นะ ก็จะมีเซ็นเซอร์บอกตรงนี้ด้วยนะครับผม เวลาถอยหลังนะ หรือเดินหน้านะ จะมีบอกหมดเลย อ่า ในส่วนต่อไปถ้าเกิดจะเข้าเกียร์ P เราแค่กดปุ่มนี้นะครับผม อ่า เข้าให้แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตให้ด้วยครับผม เป็นปรับสามารถปรับเองได้นะครับผม อ่า เป็นถึงแปด speed เลยนะ อ่า ส่วนต่อไปผมก็จะมาพาดูในส่วนตรงนี้เป็นโหมดการลื่นนะครับผมทำให้เครื่องนะครับ เหมือนจะเป็นแบบเครื่องหนักลงนะครับ เครื่องให้มันหนักขึ้นแล้วก็ทำให้ยึดติดกับถนนได้ดีขึ้นนะครับผม อ่า ในส่วนของตรงนี้เป็นตัวล้อนะให้เหมือนเกาะถนน ในส่วนต่อไปโหมดมีโหมดสปอร์ต โหมด comfort แล้วก็โหมด eco pro นะครับผม อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนนี้ก็เป็นตัว P อ่า เป็นการจอด เซ็นเซอร์จอดนะ ในส่วนถัดไปครับผม ผมจะพามาดูในส่วนของตัวนี้เป็นตัวปรับโหมดนะ อ่า เดี๋ยวเข้า media นะ กดเข้า media ปุ๊บ เข้า media มันก็จะขึ้นให้ อ่า เราปรับซ้ายขวาตามต้องการนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะ ก็สามารถนี้ก็เป็นโทรศัพท์เมนูเรดิโอปรับเครื่องเสียงต่างๆในในอยู่ในตรงนี้นะครับผมเป็นตัวควบคุมหลักนะ อ่า ก็สามารถดูได้เลยนะครับผม อ่า โอเค ในส่วนต่อไปในเบรกมือนะครับผมก็จะหุ้มด้วยหนังนะครับผม อ่า ถือว่าใช้งานโอเคเลยนะ มีหุ้มหนังด้วยถือว่าสวยพอดีเลย ในส่วนถัดไป ในตัวนี้มันจะมีที่สามารถเลื่อนได้นะครับผม อ่า เลื่อนไปจับ อ่า โอเคเลยนะ แล้วก็สามารถเลื่อนกลับได้ด้วย ในส่วนถัดไปผมจะพามาดูที่เก็บของด้านนี้กันนะครับผม แล้วก็เป็นช่องเก็บของต่างๆนะ ตรงนี้เหมือนจะเปิดได้หรือยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่า อ๋อ เป็นเหมือนที่เสียบ เหมือนเสียบคอมหรือสักอย่างผมไม่รู้ ช่างมาเถอะ โอเค ในส่วนถัดไปก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน แล้วมันเก็บยังไงล่ะเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ สิบสี่ นาทีแล้วนะ ไม่มีตัดเลยนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับผม คอนโซลสวยนะ อ่า มีที่เปิดกระจก อ่า ก็จะมีไฟให้ด้วย คนถ่ายแม่งหล่อจริงเลย นี่ก็เป็นที่ปรับไฟนะ ปรับฝั่ง ปรับฝั่งซ้ายนะ อ่า มันจะขึ้นให้ สองฝั่งปรับได้ สองฝั่งเลยนะครับ หรือจะเปิดรวดเดียวก็ได้นะ อ่า สว่างเช่นเดียวกัน กระจกใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนของเพดานด้านบนสวยนะครับผม อ่า ไม่มีรอยเลยนะครับเรามาดูในห้องเครื่องกันเลยนะ อ่า ออกมาด้านนอกสักทีนะครับ ห้องเครื่องอ่าผมผมทิ้งรายละเอียดข้อมูลให้นะครับผมผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า อ่าแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่นิวตันเมตรอะไรประมาณไหนผมไม่ได้อ่านมาผมก็ต้องขออภัยด้วยนะผมทิ้งข้อมูลด้านล่างให้อ่า ไฟอ่า daytime นะครับผมอ่าสวยเลยทีเดียว ที่เปิดอยู่ตรง ไหนล่ะที่เปิด ที่เปิดที่เปิด เอาหาที่เปิดไม่เจอไปทุกคน อ๋อ เรายกขึ้นได้เลยนะโอ้ยอายกูเลยอายเลยวันนี้ <laughs> ขออภัยนะครับผมเปิดได้เลยนะผมนึกว่าเป็นรถญี่ปุ่นนะครับขออภัยดีครับโอ้โหเสียศูนย์เลย โอเคครับผมเดิมๆนะ อ่าดูวงกลมเดี้ยนะครับผมไม่มีการชนนะครับผมอ่าดูสติกเกอร์ต่างๆนะครับผมอ่ายังอยู่ครบนะอ่าดูวงกลมต่างๆนะครับผมเดิมๆนะครับผมน็อตไม่ขยับนะ อ่าเดิมๆเครื่องยนต์อ่า เป็น Twin Power Turbo นะครับผมอ่า ห้องเครื่องเดิมไม่มีชนนะครับผมอ่า รอยยังอยู่ครบนะครับผมอ่าต่างๆนะไม่มีชนนะ สวยครับดูง่ายครับผม อ่า เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์สักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ราคาของเจ้า BMW คันนี้นะครับผม สามสองศูนย์ ดี Sport ผมขอตั้งไว้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่า ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดอธิบายข้อมูลในส่วนไหนยังไม่อธิบายให้ลูกค้าก็ขออภัยด้วยนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อ่า ขอบคุณที่รับดูรับชมจนจบนะครับผม ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม